สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้มีรถผู้บริหารเข้าใหม่นะครับนะ ไมล์น้อยด้วยนะครับนี่ฮะเป็นคันนี้เป็น Honda Accord นะฮะ ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะปี สองพันสิบเก้า นะครับนี่ฮะ คันนี้เลยสีขาวสวยใสบางเดิมนะรถยังมายังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยพี่นะครับ ยังสวยกริบแบบนี้นะครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มเลยคันนี้ผมบอกเลยนะโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะฮะนี่ฮะรอบคันนะพี่นะน็อตไม่ขยับเลยคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid นะปี สองพันสิบเก้า นะฮะเลขไมล์เอ่อ เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับสวยใสบางเดิมแบบนี้รถผู้บริหารใช้งานคนเดียวมือเดียวนะแล้วเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะพี่นะนี่ฮะใครสนใจนะคันนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ฮะตัวโครงสร้างรถเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยได้บางเดิมเลยน็อตไม่ขยับเลยนะฮะเหลือแค่สปาทำความสะอาดเท่านั้นเองนะครับนี่ครับใครสนใจนะทักหาผมด่วนได้เลยนะฮะที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดเสร็จเนี่ยผมถ่ายคลิปหรือว่าส่งรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งได้นะฮะนี่ครับใครสนใจคันนี้นะติดตามรับชมให้จบคลิปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผม พาดูรายละเอียดของตัวรถนะครับว่าสวยใสบางเดิมแล้วก็ตำหนิมีอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะฮะนะพาชมจบคลิปแน่นอนนะฮะ อ่ะไฟหน้านะเป็น Full แอล อี ดี Daytime Running Light มีมาให้นะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะฮะกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมนะฮะคาดยาวตั้งแต่โคมไฟหน้าซ้ายไปหน้าขวาเลยนะฮะนี่ครับโคมไฟเนี่ยสวยๆใสๆนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยพี่นะครับ ไม่กรอบไม่เหลืองนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะครับไล่เรียงถัดมาเนี่ยจะเป็นตัว ไฟตัดหมอกนะนะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะแสงสีเสียงเขาจะพุ่งได้ไกลแล้วก็นวลตานะพี่นะไม่แยงตาไม่แสบตาเพื่อนร่วมทางเนาะกระจังหน้าเขาจะเป็นตัวเอ่อเป็นโนแบ็กนะเป็นดำเงานะฮะนี่ฮะตัวรังผึ้งรูระบายความร้อนเนี่ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะฮะค่อนข้างที่จะกว้างนะนี่ฮะแล้วก็จะมีตัวแถบโครเมียมนะฮะนี่ฮะคาดอยู่ตรงกลางโลโก้เฮดอยู่ตรงกลางเนาะอ่ะไล่เรียงถัดมานะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะฮะเตือนกันชนด้านหน้านะฮะอยู่ตรงนี้ใช้ร่วมกับตัวกล้องนะกล้องอยู่ตรง กระจกนะฮะอยู่ตรงกระจกนี่ฮะเตือนมีระบบเตือนกันชนนะครับ นี่ สวยใสบางเดิมดูชายกันชนดินะฮะไม่มีเก็บงานสีเลยนะครับซ้ายขวาเนาะเขามีทั้ง กล้องรอบคันทั้งเซ็นเซอร์นะพี่นะนะครับเนี่ยสวยใสบางเดิมนะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวาเนี่ยแท้เดิมนะฮะนี่นะครับสวยๆอ่ะดูกระจังหน้านะเอ้ยกันฝากระโปรงหน้านะฮะ ไม่มีร่องรอยลูบไปเนี่ยไม่สะดุดเลยพี่นะฮะเหลือแค่ความสะอาด <laughs> รถเพิ่งเข้าจริงๆนะฮะรถเพิ่งเข้าจริงๆนะเหลี่ยมสีสันตัวรถนี่บางเดิมเลยอย่าว่าแต่ชนเลยนะฮะบุบลักยิ้มเนี่ยยังไม่มีเลยผมเดินเดินสำรวจให้แล้วรอบคันนะฮะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ขัดเคลือบรับรองว่าสวยใสบางเดิมแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ ไปไปกันต่อนะให้ดูโดยรวมก่อนนะเห็นไหมโอ้โหนะเปิดมาก็ว้าวนะฮะรถผู้บริหารนะฮะไม่มีไม้ค้ำฝากระโปรงนะได้เป็นโชคมาแทนนะฮะซ้ายขวานะ อ่ามาเริ่มที่น็อตฝากระโปรงนะฮะนะ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยการไขกันงัดกันแงะนะครับพี่นะ ซีลอ่อนเดิมนะจิกง่ายๆนุ่มๆแบบนี้นะครับรูพรมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะนี่ฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปผิดร่างนะสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะชัดเจนนะนี่ฮะ สวยใสบางเดิมนะครับรอบคันเลยนะครับ รถผู้บริหารนะครับใช้งานมือเดียวพี่นะครับแล้วก็เข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะฮะนะ book warranty ก็มีนะฮะตะเข็บเดิมซีลเดิมนะฮะหัวกะโหลกโช้คนะครับนี่หัวนงหัวน็อตโช้คเนี่ยยังใสๆอยู่เลยนะครับ ปั๊มนูนนะฮะปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบหมดพี่นะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ เนี่ยฮะเครื่องแห้งๆ clean ๆนะฮะนะไม่มีคราบน้ำมันไหลไหลเยิ้มนะฮะ ฝาเสื้อสูบไม่โก่งนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะฮะน้ำไม่ดันแน่นอน mark คิว ซี แต้มสีเดิมอยู่ครบนะตรงจุดตรง mark นะฮะท่อยงท่อยางนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมนะครับเนี่ย mark คิว ซี ยังอยู่อยู่เลยนะสังเกตง่ายนะครับนะ นี่ครับตะเข็บเดิมซีลเดิมนะสวยๆนะครับ นี่เลยอย่างนี้เลยนะฮะไม่เคยน็อตไม่ขยับนะพี่ผมบอกได้เลยการันตีได้เลยนะฮะนี่ครับแผ่นกันความร้อนในห้องเครื่องนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างใช้งานน้อยจริงนะฮะเพราะถ้าใช้งานเยอะเนี่ยดูแค่ตัวนี้ก็รู้นะ มันจะเปื่อยนะฮะความร้อนสูงภายในห้องเครื่องอ่ะมาที่ด้านข้างนะฮะล้อแม็กอลอยแท้เดิมนะเป็น two-tone นะเป็นเทาปัดเงานะฮะเอ่อเป็นขอบสิบแปดนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ยางเนี่ยได้เป็นโยโกฮาม่านะกลางปียี่สิบสามนะฮะนะใช้งานอย่างยาวๆเลยนะฮะ นี่ครับสัปดาห์ที่สามสิบแปดปียี่สิบสามนะยาวๆเลยดอกยางหนาๆลึกๆงี้นะฮะรถไม่ได้สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะล้อแม็กไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทพี่ดูใช้รถทนุถนอมนะฮะ อ่ะนะฮะสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดนะอยู่ด้านข้างแก้มนะครับนี่ กระจกแท้เดิมรอบคันนะพี่นะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะนี่ฮะ มาต่อที่ด้านข้างนะฮะดูชายประตูนะไม่ค่อมไม่เบียดลูกระนาดนะครับนี่ มากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกนะเสริมความหรูหรามิติของตัวรถนะฮะด้วยตัว คิ้วโครเมียมนะฮะนี่คาดยาวจากหน้าไปหลังเลยนะฮะนี่ครับพี่นะ รถหน่วยงานนะรถผู้บริหารมือเดียวนะพี่นะครับ หลักตรงหลักฐานชัดเจนนะแล้วก็เช็คระยะสวิตช์ศูนย์นะฮะมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะฮะ เปิดแผงประตูมาโอ้โหสวยใสบางเดิมรถสวยใสรถคือมือเดียวแล้วใช้งานน้อยพี่นะครับ เนี่ยไฟส่องพื้นนะฮะระหว่าง ลงจากรถก็มีนะฮะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น ลายไม้นะนะฮะลายไม้นะครับ นี่รักเท้าแขนเป็น soft touch นะบุนวมหุ้มหนังนะพอกาบประตูก็ใช่นะฮะนี่บุนวมหุ้มหนังมาให้นะนี่เราดูประตูนะครับ ได้ลำโพงมาได้ลำโพง tweeter มานะครับเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังนะซอกประตูเดิมๆนะฮะ ดูชายบันไดนะนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ให้คนนั่งด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ผ้ายางได้ได้มาเต็มคันนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะเป็น bucket seat นะฮะนะมีตัวรูระบายความร้อนนะทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะฮะเนี่ยเบาะฟูฟูตึงๆนะนี่ book warranty นะฮะคู่มือนะครับรถยนต์อยู่ครบนะฮะ สวยใสบางเดิมแบบนี้นะดูดินะฮะ ติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์กันกระแทกนะติ๊กเกอร์ใสนะฮะนี่ฮะ เบรกขัดสี่นะครับ ไม่ยับไม่พับไม่งอนะฮะ หัวนงหัวน็อต สวยๆใสๆเลยระหว่าง ประตูเนี่ยเขาจะมียางกันลมกันเสียงนะฮะนะก็ safe ไม่ให้เสียงเข้าภายในห้องโดยสารอีกนะครับนี่นุ่มนวลไม่พอนะฮะ save เสียงอีกนะอ่ะด้านท้ายนะฮะ บางเดิมเลยนะ นี่ครับสวยทุกมิติพี่คันนี้นะฮะ นี่ฮะ ไม่มีสนิมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนี่มีม่านมานะฮะ ก็ดูด้านท้ายนะฮะตัวเบาะได้พยางมาเต็มคันนะ ตัวเบาะหนังฟูๆตึงๆนะมีแอร์หลังนะพี่นะ นะ สวยใสจริงๆนะแอร์หลังมีให้เสร็จสรรพนะครับนี่ฝ้าสะอาดด้านนะเพดาน นะครับ มา ดูด้านท้ายนี่ฮะดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ ล้อแม็กขอบสิบแปดนะยางโยโกฮาม่าปลายปีกลางปียี่สิบสามนะฮะด้านท้ายนะฮะนี่ฮะไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะฮะ light guiding นะครับนี่ ท้ายไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะดูท้ายโซนท้ายนะครับคือได้มาไม่ต้องไปเก็บงานสีนะเนี่ยน็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับคันนี้นะใครสนใจนะครับโทรหาผมด่วนได้เลยหรือว่าทักไลน์มาได้นะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะเนี่ยโลโก้ไฮบริดนะด้านท้ายมีตัวกล้องนะพร้อม กราฟิกบอกระยะ ถอยขณะถอยนะโลโก้ Accord นะฮะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ในตัวเก๋งนะอยู่ในกระจกนะฮะ ไฟฟ้าหลังนะครับอยู่ครบหมดเลยนะเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะเป็น shark fin นะสีหลังคาไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะครับที่ ไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะ ผมว่าโอ้โหน่าจะมีที่จอดประจำละนะ สวยใสบางเดิมขนาดนี้นะ อ่ะเปิดมานะดูดิ รถ <laughs> รถไม่ได้สปาทำความสะอาดกันรอยท้ายนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะครับใช้งานน้อยมากนะ นี่เปิดมานะครับเป็น ชุดปะยางนะครับชุดปะยางนะ แม่แรงเครื่องมือปั๊มลมน้ำยาน้ำยาเดี๋ยวมีให้นะครับพี่นะอันนี้ก็ถอดเก็บไว้นะครับนี่ฮะ สวยใสบางเดิมแล้วดูตัวผมนะฮะ ไม่มี เอ่อร่องรอยเลยนะใช้งานน้อยมากนะพับเบาะได้จากตรงนี้นะพี่ดึงดึงดึงมานะครับ ตะเข็บเดิมครับพี่นะฮะ นี่ครับสวยๆใสๆเลยนะฮะไม่มีโดนมานะ น็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ แล้วเป็นไฮบริดด้วยนะ สองจุดศูนย์ ไฮบริดนะค่อนข้างที่จะประหยัดเลยนะพี่นะ เนี่ย ฝากระโปรงนะครับซีลอ่อนเดิมคือเหลือแค่สปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะผมบอกเลยเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบนะสองดอกเลยนะครับเป็นรีโมทนะฮะ นี่ครับ คือ คุ้มแน่นอนพี่คันนี้ นะครับนอกจากจะสวยใสบางเดิมแบบนี้นะโครงสร้างสวยๆนะครับ ได้รถเอ่อเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะครับ นี่ประตูคู่หน้าเป็นออโต้นะฮะเป็น one touch นะกดขึ้นลงครั้งเดียวนะฮะไม่มีกันหนีบให้ด้วยนะฮะแล้วก็จก ปรับพับไฟฟ้านะเปิดฝาท้ายเขาจะย้ายมาตรงนี้นะฮะนะ เราดูชายบันไดนะพี่นี่ฮะ สติกเกอร์เติมลมยางนะหัวนงหัวน็อตชัดเจนนะฮะเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับนะมีด้านหลังให้ด้วยนะมีที่ต้องเก็บนะพี่นี่ตรงนี้นะ ผมว่าเจ้าตัว น่าจะน้ำหนักมีแปดสิบโลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมให้นะเบาะไม่ปีไม่แตกนะแต่ว่าตัว เบาะเนี่ยยุบตัวไปนิดนึงนะครับนะ มีแค่นี้เองนะครับนี่ฮะ ตัวเบาะสวยๆเลยนะ นี่สามารถปรับเบาะจากตรงนี้ได้นะครับนี่อ่ะมากันต่อนะฮะโอ้โหออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยไม่รู้จะแบบ เยอะไปไหนนะอ่ะปุ่ม push start นะฮะอันนี้ทิป A ทิป B นะฮะอ่า dim ไฟเรือนไมล์นะฮะอันนี้ปิดเอ่อ เตือนกันชนด้านหน้านะฮะกล้องสามร้อยหกสิบตัว traction control นะการลื่นไถลนะอ่ามีกล้อง lane watch นะมองจุดจุดอับทางด้านซ้ายนะฮะไฟหน้าเป็นออโต้นะฮะนี่ขึ้นอ่า ลงอุโมงค์ขึ้นหงขึ้นห้างขึ้นอาคารนะกลางวงกลางวันสายตาผ้ามัวนะฮะชนขอบเบียดข้างทางนะฮะอันนี้เขาเปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติปลอดภัยแน่นอนนะปัดน้ำฝนออโต้นะฮะพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะฮะหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมสีเทามาให้นะครับ มีทั้ง Adaptive Cruise Control นะฮะนี่รักษาระยะห่างนะการออกนอกเลนนะครับมีมาให้นะคำสั่งเสียงเนวิมีมาครบนะจอทัชสกรีนนะฮะแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะเนี่ยเกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ออโต้แล้วก็มี Econ Mode นะฮะมีโหมดสปอร์ตนะ มี อี วี Mode นะมีเบรกมือเบรกโฮนะฮะพนักเท้าแขนนะฮะบุนวมหุ้มหนังนะ นี่ฮะเปิดมาเป็นเก๊ะเก็บของขนาดใหญ่เลยนะครับ คันนี้อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงดูเลขไมล์นะครับนี่ฮะกุญแจเป็นรีโมทมาให้สองดอกเลยนะครับ กุญแจเป็นรีโมทมาให้สองดอกเลยนะ นี่ล็อกรถปลดล็อกรถนะฮะสั่งสตาร์ทได้จากรีโมทนะสั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะครับ คุ้มครบจริงคันนี้นะครับ แล้วเลขไมล์มาดูพร้อมกันนะฮะ อ้าวลืมบอกไปมี paddle shift นะนะ เออ เป็นไฮบริดแต่มี paddle shift นะฮะเวลาที่ ใช้เครื่องยนต์สันดาปนี่นี่ติดแล้วนะนะฮะติดแล้วนะฮะ
และอาจถูกระวางโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ติดแล้วนะฮะ
กลายเป็นแรงกดดันมากขึ้นค่ะที่มีต่อตัวนายยุนซึ่งเป็นความเคลื่อนไหว
นี่นะฮะอ่ะเลขไมล์ปัจจุบันครับพี่นะฮะแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับนี่ฮะโอ้โห น้อยมากนะรถปีสองพันสิบเก้านะฮะเอาลืมบอกไปนะมีอ่า memory seat ให้สองตำแหน่งนะนะฝั่งคนขับนะฮะ เวลาสลับกันใช้เนาะนะครับไม่ต้องมาปรับเบาะปรับกระจกเนาะเดี๋ยวเมมไว้ก็เดี๋ยวเขากลับไปค้ำ กลับไปตามค่าที่เราตั้งตั้งเมมไว้นะฮะนี่ฮะ รถจอดอยู่นิ่งเนาะก็จะบอกว่าสถานะนะครับใช้เป็นไฮบริดนะครับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สันดาปนะเห็นไหมนะฮะอันนี้หยุดละนะครับ แต่ยังทำงานปกตินะฮะ Navigator มีมาให้นะฮะเนี่ย ติดรถนะครับ นี่บางเดิมเลยนะ แอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะนะมีฮีเตอร์ให้อีกต่างหากนะเวลาที่ ช่วงอากาศเย็นหนาวๆนะฮะ ตรงเก๊ะเก็บของตรงนี้มีซ่อนอีกนะฮะนะมีฝาปิดให้นะนี่ฮะฝาปิดนะเปิดขึ้นมาจะมีตัว ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ช่องต่อที่จุดบุหรี่นะฮะติดขาไม้กันสั่นขออภัยจริงๆนะฮะ นี่แล้วก็เป็น wireless charge นะพี่นะฮะนี่ฮะเป็น wireless charge เนาะเห็นไหมนะฮะไม่เอ่อสะดวกเลยนะฮะเปิดปิดได้นะฮะ ปุ่มเปิดปิดนะข้างข้างสีเขียวนะฮะ ไม่ต้องหาสายชงสายชาร์จนะฮะโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะนี่ฮะตัว book warranty นะเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะฮะบริษัทนะครับให้ผู้บริหารใช้งานเนาะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะพี่นะแล้วดูฝ้าเพดานนะสะอาดสะอาดนะทุกมิติเลยนะครับ เนี่ยฮะ ใครสนใจนะฮะทักหาผมด่วนได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะนะ ยังเพิ่งเข้าใหม่นะยังว่างนะครับ มาดูรถทดลองขับก็ได้หรือใครจะจับจะจองก็นะครับทักทายด่วนได้เลยเนาะเพราะว่าน้องๆที่ร้านผมเนี่ยสี่สิบคนพี่นะขายออนไลน์ทุกคนเลยนะฮะรถมัน มีสีอื่นไหมนะฮะมีสี มีนะแล้วก็สีขาวก็มีแต่เลขไมล์อาจจะสูงกว่าคันนี้นะฮะ ก็ใครสนใจคันนี้ก็ทักทายมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะคันนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปีสองพันสิบเก้านะฮะเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะสนนราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่นะครับใครสนใจก็ทักทายมาสอบถามได้นะครับนะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีรถเข้าใหม่นะฮะผมลงอัปเดตคลิปแทบทุกวันนะฮะ เผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหน ถูกตาต้องใจจะได้ ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับด่วนเลยนะพี่ใครสนใจเนาะคันนี้เข้ามาพร้อมกันเนี่ยนะฮะติดจองไปเรียบเรียบร้อยพี่นะ รถไม่ได้สปาทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะฮะ คันนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะนะคันนี้ไม่ใช่ไฮบริดแต่ติดจองแล้วนะยังไม่ได้เก็บงานเลยนะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะเร็วจริงๆนะครับอ่าโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ